เขามา
ยำถึงมากำจัดซาลิน
ที่พ่อเบา เอามันใส่มา
มันเทศนะ
เออ ปอกมันใส่
ใส่ถันยุบไอ้เด็กสุด
มันใส่
ตื่นเช้ามามาเห็นปู่นั่งทำแกงหน่อไม้ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้ชมกันนะครับ นี่คือแกงหน่อไม้สูตรคุณปู่ หลานสะใภ้นำหน่อไม้ถุงมาจากเพชรบูรณ์นำมาให้ปู่ ปู่นึกอยากกินยังไงก็ไม่รู้ ตื่นมาเห็นแกนั่งทำอยู่ก็เลยได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แกก็จะทำแบบ ผมมองดูว่าแกทำแบบละเอียดอ่อนพอสมควรนะ เป็นสูตรแบบโบราณของเรา ของแก ถ้าเป็นเราจะต้องทำไงเนี่ย เราต้องซอยใช่ไหมครับ ต้องซอยแต่ท่านใช้วิธีทุบเอา <laughs> วิธีทุบเอา นี่ก็เป็นเทคนิคของท่านนะครับ
อร่อยอร่อย
ดูหน่อไม้เพชรบูรณ์มันจะอร่อยเหมือนหน่อไม้ลพบุรีไหม <laughs> แกก็เตรียมเครื่องเตรียมคาวไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ไว้ให้แกแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ เราก็แค่เป็นคนถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชม มีชะอม มีกากหมูด้วยนะ <laughs> กากหมู <laughs> ถุงสิบเอ็ดบาท บ้าน บ้าน บ้านผู้ใหญ่ บ้านพี่ไว้ <laughs> นี่ พริกก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็มาไม่ทันตอนแกตำหรอก มาเห็นแกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ ใส่กำจัดด้วย เออ
มีกำจัดไหม
มีหอมมีพริก แล้วก็มีกำจัด โอ้โห อย่าห่วงเลยคนแก่ใส่เนี่ย ใส่เยอะแน่ ถ้าเป็นเราเราก็ใส่แค่ประมาณ ก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอแค่ไฟติดก็จะขึ้นตั้งเตาได้เลย นี่แกก็เอาหน่อไม้ใส่ ในนั้นเรียบร้อยแล้ว เอากะปิใส่นี่ ล้าง ล้าง <laughs> ล้างกระปุกกะปิ <laughs> ใส่ให้หมด อย่าให้มันเหลือ แล้วก็เป็นผู้ชมที่ดีนะครับ ก็ไม่ไปยุ่งกับแกเลย แกอยากทานแบบไหนก็ปล่อยให้แกทำ แกเด็ดชะอมแบบ โอ้โห ละเอียดมาก ผมดูแล้ว เป็นผม ผมนี่เอามีดสับๆๆๆเอาเลยเนี่ย มันก็จะติดก้านที่แข็งด้วย แต่ท่านนี่แกะเอาแต่ยอดอ่อนๆครับ ผมเคยไปทานที่แถวแถวสกลนครเนาะ เขาไม่เด็ดหรอก เขาใส่ไปทั้งก้านอย่างนี้แหละ เราไปรูดกินเอาทีหลัง <laughs> สูตรใครสูตรมันนะครับ ไม่มีคำว่าผิดนะครับ มีแต่คำว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าเราชอบ จะมองของคนอื่นผิดไม่ได้นะ เออ ชอบใครชอบมันครับ ไม่มีคำว่าผิดนะครับ อาหาร บางคนบอกกินเค็มไม่ดี บางคนบอกชอบกินเค็มอย่างเงี้ยมัน มันก็ต่างความคิดต่างทัศนคติกันนะครับ ผมก็ว่าแกทำรสชาติได้เปี้ยดี <laughs> ผมก็รอทานของแกเลยครับ นั่งรอยรอน้ำลายหกไปเลย ตอนนี้แกก็ได้ใส่หน่อไม้ลงไปใส่พริกครับ ค้างเตาเรียบร้อย แต่เตาก็ยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ ไฟยังอ่อนๆอยู่ ก็ค่อยให้มันเดือดของมันเอง นี่ ผมก็ได้เป็นแค่ครูพักลักจำนะครับ ผมก็มีอยู่ถุงหนึ่งเหมือนกันนะ หลาน หลานสะใภ้ก็มาฝากจากเพชรบูรณ์เหมือนกันวันหลังเดี๋ยวจะมาแกงให้เพื่อนได้รับชม ฝีมือของผมมั่ง วันนี้กินฝีมือของคุณปู่ไปก่อน อ้าว ผมหันหลังมาอีกทีหนึ่งน้ำเดือดแล้ว ปู่ก็กำลังจะใส่น้ำปลาร้า รู้สึกว่าใส่ไปหนึ่งรอบแล้วอะ เออ ก็เอาน้ำแกงร้อนๆคนใส่ปลาร้า เป็นปลาร้าดิบนะครับ ปลาร้าดิบ คนแก่เขาไม่กินปลาร้าสุกหรอก <laughs> น้ำร้อนใส่มันก็สุกแล้ว เออ พวกนี้เขาไม่ใส่น้ำปงน้ำปลากันหรอกนะ กากหมูใส่ไปครับ ชะอมใส่ไปครับ จัดไปเลยชะอมใส่ไป อู้ เป็นแกงที่มีคุณภาพมากนะครับ มีวิตามินมาก คือมีหลายอย่างในนั้นแหละ แต่ที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือวัยรุ่นหรือเด็ก นี่ครับ ผงของความอร่อย ผงของความอร่อยนี่ สุดยอด สุดยอด ผมเห็นแกใส่ใบหม่อนด้วยนะ เห็นใบหม่อนอ่อนๆไปสองสามใบ อยู่ในนั้นเนี่ย ถ้าแกซอยเนี่ยผมว่ากินได้เหมือนกับไอ้ชะอมนี่แหละ แต่พอดีแกไม่ซอยผมเลยเห็นเป็นใบ นี่น้ำร้อนที่แกใส่น้ำปลาร้าแกก็พักทิ้งไว้ปล่อยให้ปลาร้ามันละลายหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้พักทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วแกก็จะเหมือนว่าจะเอามาเทใส่ครับเนี่ย เออชิมดูก่อนว่าเค็มไหมเหมือนเหมือนเหมือนแกชิมเป็นเป็นน้ำปลาอ่าไม่เค็มแกก็เอาใส่ครับ นี่เป็นเพิ่มความนัว เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าครับ เห็นท่าแกนั่งไหม <laughs> เห็นท่าแกนั่งไหม ท่าแกนั่งเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงหลวงพ่อคูณ <laughs> ถ้านั่งยองอย่างเงี้ย ถ้านั่งแบบนี้นึกถึงเลยว่าคนโคราชแน่นอนครับ โคราชบ้านเอง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขอแกชิมสักนิดนึงก่อน
ตักเลยเด้อ
เดี๋ยวค่อยเอาข้าวมากินนะ
พอ ตักเลยเด้อสิมเด้อ
อันนี้ขออาศัยเลยนะครับคุณปู่ นี่ อันนี้ชิมนะ อันนี้ชิมนะ อันนี้ชิมแค่ชิมแค่ชิม ว้าว น่าทานมากๆเลยครับ อย่างนี้เอาสเต็กมาเลยก็ไม่ยอม เราจะประเดิมด้วยตอนหน่อไม้ เออ นี่นี่เล็กๆนี่เนี่ยกำลังแจ๋ว
อืมเคี้ยวถูกหมากกำจัด อือสาลิ้น
เรางามงาม
ยำถึงมากำจัดซาลิน
อีพ่อเบาเอามันใส่วะ
มันเทศนะ
เออปอกมันใส่
ใส่ถ่านยุบไอ้เด็กสุด อืม มัน มันไป
เออเลี้ยง
พอยำถึงมากำจัดซาลิน ไอ้ถ่านยุบมันยังฮ้อนๆอยู่พอ
โอ้เอาเลย ต้องไปออกใจแบบนึงนะ
อืม โอ้ใจหลายวะเนี่ยกินสามคำทึกไปสองคำเลย ฮะ ใจหลายที่มากำจัดเนี่ย บอสันกินสามคำทึกไปสองคำ
หมดว่า
เปิดเลย จงไว้ใส่ ตอนนี้ก็ไปเสียบไม้ปิ้ง
คลิปนี้ต้องขอลาไปด้วยการต้มเม็ดขนุนนะครับ
เอง
เม็ดขนุนพอต้มเสร็จแล้วเอาไปปิ้งไฟสักหน่อยนึงหอมเลยแหละอร่อย